นะครับผมเบาแพ้บ่ได้ถ่ายบ่เบาแพ้ไม่ได้ถ่ายนะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นโชว์แรกนะครับผมโชว์เปิดเสียงวิหคเลยนะครับผมอันนี้เป็นโชว์เปิดพี่น้องพอโชว์เปิดปุ๊บจะเป็นเพลงโชว์นะครับผมนางเอกแพรวนะครับผมพ่อจ๋าลูกจ๋าไม่ได้ถ่ายเพราะว่า รอช่วงเปิดตัวอีกต่างหากนะครับผมอันนี้เป็นโชว์เปิดเลยนะครับผมทีมศิลปินแล้วก็นักแสดงนะครับผมในโชว์อุตสาบารถนะครับผมถ่ายโปสเตอร์เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าถ่ายจบแล้วนะครับผมถ่ายโปสเตอร์ภาพจะเป็นยังไงทุกคนแต่มาบอกว่าเลยว่าสวยมากทุกคนเสื้อผ้าหน้าผมต้องยกให้แม่อ๋อยเลยนะครับผมมาตรฐานขอบพระคุณมากๆครับผม ทุกคนเชดนี้คือตึงมาก รู้เลยว่าใครคุม ทุกท่านครับที่ถ่ายโปสเตอร์เป็นโชว์อุตสาบารถค่ะถูกต้องครับผมเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามนะครับผม
คนแรกครับคนแรก ไม่ใช่ครับ ข้างบนขยับ
ในบทของพี่ออฟก็คือท้าประลองว่าดังสันห้องสามารถแพ้แก่สื่อตัดหัวเออนี่แหละค่ะ
พร้อมครับ3 2 1
เซตนี้คือน่าดุนะครับผม สุดยอดมากขอบพระคุณมากๆนะครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมเอาพี่น้องครับผมอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมตอนนี้ ปักหมุดให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมคอนเสิร์ตหมอลำรายการโชว์แล้วก็พ่อจ๋าลูกจ๋าด้วยนะครับผมบัตรราคา129 บาทพี่น้องครับผม ปักหมุดให้เราเรียบร้อยนะครับผมอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับผมเปิดขายบัตรวันไหนจ๊ะตอนนี้เปิดขายบัตรของอลังการโชว์นะครับผมส่วนของเสียงวิหคหลังเปิดฤดูกาลอลังการโชว์จะเปิดบัตร ของเสียงวิหคนะครับผม3 ตุลาคมนี้เจอกันนะครับผมติดตามรายละเอียดและก็ราคาบัตรได้เลยนะครับผมในส่วนของเสียงวิหค แต่ส่วนของอลังการโชว์นะครับผมบัตรราคา129 บาทปักหมุดให้แล้วนะครับผมแม่ๆจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแอดมินรอตอบแชทอยู่นะครับผม ทหารคืออุปุดีแท้ทหารอุปุแห้งพี่น้องกินดีอยู่ดีพี่น้องครับผมทหารต้องไซนี้เท่านั้นทุกคนทหารต้องไซนี้เท่านั้นนะครับผมมีพ่อจ๋านะครับผมจะมีแค่ศิลปินบางส่วนนะครับผมจะมี พี่ออสบุญชลินน้องน้ำตาลเพปกานะครับผมน้องมินลลิตานางเอกส้มโอเพนภานะครับผมพี่เจมอาทิตย์นะครับผม พี่แม็กซ์สุริยานะครับผมพระเอกโอฉลองชัยนะครับผมพระเอกเขตศิลสิทธิ์พี่เอกต้าชินราชเป็นต้นไปแล้วก็พี่น้องๆแดนเซอร์นักแสดงบางส่วนนะครับผมที่เข้าร่วมโชว์แรกนะครับผม อยากดูน้องน้ำตาลออฟฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับผมทหารเลี้ยงดีเกินค่ะ จะลบไปไหมครับ ทหารเซตนี่บอกเลยพี่น้องครับผมศัตรู ต้องย่านแหละพี่น้องนะครับผม ทหารต้องใส่นี้เท่านั้นนะครับผม ทหารต้องใส่นี้เท่านั้นนะครับแม่แม่จ๋าฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับผมทหารเมืองนี่สมบูรณ์เนาะสมบูรณ์สมบูรณ์ปะนะสมบูรณ์ได้พี่น้อง กินดีอยู่ดีพี่น้อง กินดีอยู่ดีพี่น้องนะครับผมตอนนี้พี่ๆทีมงานก็กำลัง จัดนะครับผมจัดระเบียบนะครับผมในการถ่ายโปสเตอร์นะครับผมทหารเมืองนี่สมบูรณ์ได้พี่น้อง เบิ่งเลยครับผม มาวันไหนนี่อลังการโชว์มาหรือเปล่า อลังการโชว์มาไหมเอ่ย แม่ๆจ๋าอย่าลืมติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับผม27กันยายนนี้ภาษาบ้านเฮาก็สิว่ามื้อฮื้อเด้อพี่น้องเด้อมื้อฮื้อเฮามาพ้อกันอยู่หน้าฮ้านพี่น้องลานตลาดนัดบ้านจีเด้อพี่น้องเด้อเปิดฤดูกาลปีที่1หมอลำอลังการโชว์นะครับผมมีบอสนกมีน้องอาอายด้วยนะครับผมขึ้น เปิดนะครับผมติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ยังบ่สมัครจองตั๋วนะครับผมแม่ๆที่อยู่ต่างประเทศแม่ๆที่อยู่ทางไกลนะครับผมบ่สามารถเดินทางมาเปิดฤดูกาลหมอลำอลังการโชว์ได้พี่น้องครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมบัตรราคา129 บาทเท่านั้นนะครับผมมาเจอกันเด้ออยากดูพี่เอกวิรศักดิ์ค่ะพี่เอกวิรศักดิ์ไม่ได้โชว์นี้นะครับผมพี่เอกวิรศักดิ์ขอบพระคุณกำลังใจจากพี่ๆแม่ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับผมที่ส่งผ่านไลฟ์สดนี้ให้ลูกหลานหมอลำเสียงมงคลอุปสกรในวันนี้ด้วยนะครับผมในวันถ่ายโปสเตอร์นะครับผมในโชว์ของอุตสาบารถ สิเป็นจังไดฝากพี่น้องติดตามนั้นพี่น้องเด้อโชว์นี้เป็นโชว์แรกโชว์เปิดนะครับผมโชว์นี้12นาทีนะครับผมจะเป็นจังไดฝากพี่น้องติดตามน้ำกันละกันนะครับผมบอกเลยว่าศิลปินเสียงดีมากโชว์เลิศมากชุดเสื้อผ้าหน้าผมคือเลิศมากนะครับผมทีมนักแสดงคือจึงมากทุกคนฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ทหารเซตนี้เดี๋ยวพาไปชายแดนเขมรฮุนเซนเปิดอาจละ <laughs> ต้องเจอทหารเซตนี้แล้วไหมครับแม่ๆเปิดวงเจอกันจ้าเจอกันนะคะพี่ลมเจอกันนะคะผมขอให้ปังๆจ้า
หยุดค่ะอย่าไปไหนค่ะอย่าได้ประกาศตามค่ะ
อันนี้เพิ่งเซตไฟนะครับผม อันนี้เพิ่งเซตไฟนะครับผมอันนี้หัวแต่เซตไฟได้พี่น้อง อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายจริงนะครับผมเพิ่งเซตไฟนะครับผมว่าถ่ายด้วยก็แล้วกันนะครับผมอันนี้จะเป็นในเซตของพระเอกหน่อยนะครับผมเซตพระเอกพี่น้องครับผมนำทีมโดยพี่เจมส์อาทิตย์นะครับผมฝากติดตามน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับผม
เบนมาอยู่ข้างหน้านะคุกเข่า ลีโอมาอยู่ข้างหน้าคุกเข่า เอาเรียงกันก่อนใช่ไหมโอเค
เอาพี่น้องครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับผมเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับผมสวัสดีนะครับผมถึงเวลาแล้วนะครับผมหอดเวลาแล้วพี่น้องเดี๋ยวติดตามนะครับผมติดตามตอนต่อไปได้เร็วๆนี้นะครับผมว่าจะเป็นอะไรได้พี่น้องเด้อเอาพี่น้องครับผมขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจมีหกนกพุษกรขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ คุณแอดมินบ่าวเบิร์ดจ้าปังปังจ้าสวยหล่อทุกคนเลยจ้าขอบพระคุณมากๆครับผม รอในกลุ่มแล้วครับผมน้องน้ำตาลสวยมากฝากเป็นกำลังใจให้ลูกๆด้วยนะครับผมปังปังจ้า ขอบพระคุณมากๆนะครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีนะครับผม
น้ำตาล คือแอมหน้าอกอีก
พ่อจ๋าลูกจ๋าไม่ อันนี้เป็นโชว์ในส่วนของอุตสาบารถนะครับผมเป็นโชว์แรกตัวนางอุตสาหรือยังครับเปิดแล้วเปิดตัวแล้วครับพี่น้องครับผมน้องน้ำตาลเพ็ญผกานะครับผมฝากด้วยก็แล้วกันพี่น้องศิลปินนางเอกสาวจากแดน ภูพานน้องน้ำตาลเพ็ญผกานะครับผมฝากด้วยก็แล้วกันนะครับผมสวัสดีแม่เต้ศิลาพรด้วยนะครับผมเจอกันครับวันเปิดวงเจอกันนะครับผมแชร์ให้แล้วครับดูอยู่กระบี่ชัดเจนมากครับสวัสดีแม่ๆด้วยนะครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอลนะครับผมที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับผมสุดยอดเลยค่ะขอบพระคุณมากๆนะครับผม น้องน้ำตาลสวยมากค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะครับผมฝากติดตามให้กำลังใจน้องยูเรีย นางเอกแพรวธิดาแล้วก็น้องมินลลิตาก็มาด้วยนะครับผมพระเอกแม็กสุริยากามาพี่น้องพี่ไอคิวพี่น้ำหนึ่งนะครับผมน้องลาเมงนะครับผม นี่มาแล้วนะครับผมนางเอกสมโอเพญนภากามาพี่น้องครับผมวันนี้ทีมศิลปินเราถ่ายโปสเตอร์นะครับผมในส่วนของอุตสาบาโรดนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับผมขอบพระคุณผมตอนนี้แม่ๆสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมบัตรกลุ่มปิดราคา129 บาทอีก2วันเรามาสนุกด้วยกันนะครับผมคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลปีที่1หมอลำอลังการโชว์นะครับผมปักหมุดให้แล้วนะครับผม วันที่3แสดงเวลาไหนคะวันที่3เริ่มจากช่วงเย็นไปนะครับผม5โมงเย็นไปมีกิจกรรมนะครับผมการแสดงเต็มรูปแบบ3ทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมวัดโนนสว่างหรือวัดหอระฆังนะครับผมวัดโนนสว่างทางเขาบานเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเปิดฤดูกาลหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรปีที่6นะครับผมน้องน้ำตาลสวยจังขอบพระคุณมากๆนะครับผมสวยหล่อทุกคนเลยขอบพระคุณมากๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลำเสียงวิหกนกพงศกรด้วยนะครับผมน้องน้ำตาลสวยมากค่ะขอบพระคุณมากๆนะครับผมในส่วนของ โปสเตอร์นะครับผมภาพแรกตรงนี้จะมี พี่เจมอาทิตย์นะครับผมพี่เจมอาทิตย์แล้วก็พี่ออสบุญชรินน้องน้ำตาลเพ็ญผกานะครับผมพี่ส้มโอเพ็ญนภาแล้วก็น้องมินลลิตานะครับผมสวยหล่อทุกคนเลยกำลังใจทุกๆคนนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับผมน้องมินกับน้องน้ำตาลสวยมากขอบพระคุณแม่ๆนะครับผมขอบพระคุณแม่ๆมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้พี่ๆนะครับผมกำลังจัดนะครับผมในส่วนของการถ่ายโปสเตอร์การโพสท่ารูปแบบต่างๆเดี๋ยวแม่ๆนะครับผมติดตามรับชมภาพบรรยากาศไลฟ์สดในขณะนี้กับบาเบิร์ดด้วยก็แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับผมตอนนี้ปักหมุดให้แล้วนะครับผมไลฟ์27 นี้นะครับผมคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาล หมอลำอลังการโชว์ปีที่1บัตรราคา129 บาทนะครับผมสวัสดีนะครับผมแชร์แล้วลูกขอบพระคุณมากๆนะครับคุณแม่ขอบคุณค่ะ น้องมิ้นสวยมากจ้าขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผม แชร์ให้แล้วค่ะลูกขอบพระคุณแม่ๆมากๆนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีแอนดิวด้วยนะครับผมดูส้มโอหน่อยค่ะ นี่เป็นภาพแรกนะครับผมในส่วนของโปสเตอร์นะครับผมจะมีพี่ออสบุญชลิน พี่ออสบุญชลินนะครับผมพี่เจมส์อาทิตย์น้องน้ำตาลเพชรกานะครับผมน้อง มิลลิตาแล้วก็ นางเอกส้มโอเพนภาสวยงามมากจ้าขอบพระคุณมากๆนะครับผมสวยมากๆขอบพระคุณหลายๆครับผม ขอบพระคุณมากๆนะครับผมขอบพระคุณทุกๆการรับชมนะครับผมขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับผมจากแม่ๆ FC แฟนคลับแฟนเพลง ศิลปินแล้วก็แดนเซอร์ในส่วนของถ่ายโปสเตอร์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมกำลังเข้ารถนะครับผม ขยับมาเห็นครบ3คนเลยค่ะลูกครับผมคุณแม่นี่ครับผม แชร์ให้แล้วจ้าขอบพระคุณมากๆนะครับผมน้องมิ้นน้องส้มโอสวยมากขอบพระคุณหลายๆครับผมสวยงามมากจ้าน้องน้ำตาลสวยน่ารักสวยหล่อทุกคนขอบพระคุณมากๆนะครับผมสวัสดีค่ะทำปฏิทินปีต่อไปได้เลยสวยมากครับผมคุณแม่ภาพที่สวยมากครับผม นี่ ก็จะมี พี่บีบีนะครับผมน้องลาเม